จับดิ จับตรงหางมันก็ได้แล้วก็จับช้อนคอนะตัวมันใหญ่พี่ถือไมโครโฟนไม่ถนัด
หางกับหัวมันอยู่ด้วยกัน
เออนั่นแหละเธอก็จับหางไงเธอไป worry อะไรกับหัวมันล่ะเออจับเลย ค่อยๆจับ เขาอยากดูเมื่อกี้หมองูเดินไวอ่ะเอออยากให้เด็กดูศึกษาเอาไว้ฮะเป็นงูโบราณยุคคุณจับงูทำไมมันจับอีเดียดอย่างนั้นฮะ อ้าวเอาเอาแล้วจะปล่อยทำไมแล้วก็จับดีๆสินะเอาอุ้มอุ้มดีๆดิอุ้มอุ้มขึ้นมาเออค่อยๆอุ้ม เฮ้ย อ่าแล้วทิ้งงูทำไมวะเนี่ยตายแล้วคุณ มันกัดหรือไงแย่เล่นเฉยๆหัดจับจะได้เป็นช่วยผัวหน่อยเอออุ้มออกมาจับให้ดูแล้วงูเวลาจับงูจับยังไงทำเออนี่มึงจับงูแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มาคุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
เรื่องเดียวพี่สอนอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ไม่ได้ร้องไม่ร้องคาราโอเกะนะเอออ่าอ่าอ่าอุ้มออกมาทั้งตัวเลยฮะเอออุ้มมาทั้งตัวเลยเออช้อนคอด้วยช้อนคอด้วยเออ เขย่าหน่อยเขย่าหน่อยน้ำมันน้ำเปียกเสือโอ้โหโอ้โหโอ้โหพอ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 เอาวางตรงนี้วางเบาๆเออตัวนี้ซื้อมาแปดพันกว่าแม่เกือบหมื่นนะบ้านเรามีไหมล่ะอย่างเงี้ยแม่ถ้าแม่ถ้าแม่มีงูอย่างนี้นะแม่นะแม่เลี้ยงไว้นะ